รีบ move on ให้ไวเดี๋ยวคนต่อไปเขาจะรอนาน บอกตัวเองแบบนี้เราหน้าตาดีไม่มีคืนคาน แต่ก็ทำได้ไม่นาน เจอเขาก็ออกอาการตำตึกตำตึกหัวใจตึกตึกตำตึกหัวใจตำตึกตำตึกหัวใจตึกตึกตำตึกหัวใจ
ผู้แนวดองต้องใส่แถมพรน้องผู้แนวดองต้องใส่มาโนไม่มากมายสิ่งลำให้มาทำลำเฮียงเรื่องหุ่งแจงจังแสงที่ว่าตาสูงอมรหักษาชั่วชีวาเจ้า ตราบถึงเขาที่รักการนางยิงตราบถึงเขาที่รักการนางยิงสาธุเด้อสัพพมงคลมิ่งแม่แลสิ่งลำนาด้วยเพชรฟ้าออกมามาบังแพ้ไปโพดคนนั่งสถิตยังสุคนเดิน ให้เจริญ เจริญเด้อเจริญเด้อ
อ้าว โอ้ยเสียวอ่ะ
เสียวแรงแท้ เสียวแรงนั่นเหรอ
กลัวไงดูน้องเขาตีดี ใครจะไม่กลัวล่ะนี่น่ะ อุ้ย แรงมาก น้องเดเอลดีมาก ตบอีกเอาอีกเอาอีกเอาอีก ถ้าตบถูกพี่พี่ให้ห้าร้อย ตบถูกพี่พี่ให้ห้าร้อยนะ <laughs>
โอ้ยกินไม่ลงเลย ลงไหม ไม่ ถึง หนึ่งเท่า
ยาก งานไม่ทำหน้าใครหน้ามัน ก่อนที่นั่ง
นั่งพักนั่งพัก
งานหน้าใครหน้ามัน
มานั่งพักห้าที
เสร็จไปหมดแล้วคนอื่น
เอาแม่บ้านทำไมช็อต feel ซะอย่างนี้ล่ะ
ไปเล่นคอนเทนต์ได้ไหม คอนเทนต์
จะเลิกคุยทั้งอำเภอ เธอคนเดียวนะรู้ไหม จะไม่ยอมแลงกับใครจะยกให้เธอไปทั้งใจ จะมีเพียงเธอเท่านั้น จะเลิกคุยทั้งอำเภอ เพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม
ยาก งานไม่ทำหน้าใครหน้ามัน ก่อนที่นั่ง นั่งพักนั่งพัก งานหน้าใครหน้ามัน
มานั่ง ห้าที
เอาแม่บ้านทำไมช็อต feel ซะอย่างนี้ล่ะ
ไปเล่นคอนเทนต์ได้ไหม คอนเทนต์
จะเลิกคุยทั้งอำเภอ เธอคนเดียวนะรู้ไหม จะไม่ยอมแลงกับใครจะยกให้เธอไปทั้งใจ จะมีเพียงเธอเท่านั้น จะเลิกคุยทั้งอำเภอ เพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม
โอ้ย กินไม่ลงเลย ลงไหม ไม่ ถึง หนึ่งเท่า
ตบอีกเอาอีกเอาอีกเอาอีก ถ้าตบถูกพี่พี่ให้ห้าร้อย ตบถูกพี่พี่ให้ห้าร้อยนะ <laughs> อ้าว โอ้ยเสียวอ่ะ
เสียวแรงแฮะ เสียวแรงเหรอ
กลัวไงดูน้องเขาตีดี ใครจะไม่กลัวล่ะนี่น่ะ อุ้ย แรงมาก น้องเดเอลดีมาก
ผู้แนวดองต้องใส่แถมพอนน้องผู้แนวดองต้องใส่มาโนไม่มากมายสิ่งลำให้มาทำลำเฮียงเรื่องหุ่นแจงจังแสนที่ว่าปฐมอมรรักษาชั่วชีวาเจ้ากราบถึงเขาที่รักการนางยิงกราบถึงเขาที่รักการนางยิงสาธุเด้อสัพพะคนมิ่งแค่แลสิ่งลำหาช่วยเพชรฟ้าขอฟ้ามาบังแค่ประโยชน์คนนั่งสถิตยังสุคนเจอ ให้เจริญ
รีบ move on ให้ไวเดี๋ยวคนต่อไปเขาจะรอนาน บอกตัวเองแบบนี้เราหน้าตาดีไม่มีคืนคาน แต่ก็ทำได้ไม่นาน เจอเขาก็ออกอาการตำตึกตำตึกหัวใจตึกตึกตำตึกหัวใจตำตึกตำตึกหัวใจตึกตึกตำตึกหัวใจ